สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม ANGLE OFFSET นะคะสำหรับกล้องที่เรานำมาสาธิตในวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ TOPCon นะคะ รุ่น GM 52 ค่ะ ค่ะและสำหรับการใช้งานโปรแกรม ANGLE OFFSET นะคะ เป็นโปรแกรมหาค่าระยะราบนะคะของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมนะคะ ไปตั้งหรือไปวางในจุดกึ่งกลางของวัตถุนั้นได้โดยตรงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะหาเป็นจุดกึ่งกลางของต้นเสาภายในร้านนะคะ แต่เราไม่สามารถนำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางที่จุดกึ่งกลางนะคะ ของต้นเสาได้ค่ะ แต่เราจะนำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางในตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของต้นเสาภายในร้านของเราแทนนะคะ โดยที่แกนกึ่งกลางนะคะของเป้าปริซึมนะคะ จะต้องอยู่กึ่งกลางของต้นเสานะคะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรมนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือปุ่มยิงระยะค่ะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ และกดนะคะที่ offset นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไปที่โปรแกรม ANGLE OFFSET นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่เราวางไว้ด้านขวานะคะของตัวเสาภายในร้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากด เอฟ หนึ่ง Mask ค่ะ ค่ะและจากนั้นนะคะตัวกล้องนะคะจะคำนวณค่าระยะนะคะจากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ จุดสามสิบเจ็ดนะคะ เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการดูค่าระยะราบนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งอีกหนึ่งครั้งค่ะ หรือปุ่มยิงระยะนะคะ ค่า วี ดี นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งนะคะ จะอยู่ที่ลบศูนย์จุดศูนย์สองสองนะคะ หากเรากดที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือปุ่มยิงระยะนะคะ ค่า เอส ดี นะคะ จะเป็นค่าระยะราบจุดกึ่งกลางของต้นเสานะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ดเจ็ด เมตรนะคะ ค่ะ และสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับโปรแกรม ANGLE OFFSET นะคะ หรือโปรแกรมหาค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ